สวัสดีครับพบกับผมนะครับหัดวิ่งกับบังนินะครับ EP ที่ 74 นะครับก็ วันนี้เราจะไปวิ่งบนเขากันนะครับก็ ลุยกันเลยครับพวกเราลุย <laughs> เมืองวางอันไกลโพ้น
ความรู้สึกที่ฉันได้รับรู้ เมื่อเธอต้องจากไป เหมือนลมหนาวพัดมา ในใจ ทิ้งรอยจางๆไว้ ขอบใจนะที่เคยยืนข้างกัน แม้วันนี้เหลือเพียงแค่ความฝัน ขอบใจนะที่เคยจับมือฉัน ให้หัวใจได้เต้นเป็นจังหวะนั้น ทุกถ้อยคำที่เธอเคยบอก ไว้ ยังวนเวียนในใจ เหมือนบทเพลงที่ไม่มีวันจบทำนองยังซึมลึกในห้วงคำหนึ่ง เธอเป็นแสงที่ส่องในคืนมืดมนเป็นเสียงหัวเราะในวันที่ฉันสับสนแม้ตอนนี้เหลือเพียงเงาเธอในใจแต่ขอบใจ ที่ทำให้ฉันได้รัก ขอบใจนะที่เคยยืนข้างกัน แม้วันนี้เหลือเพียงแค่ความฝัน ขอบใจนะที่เคยจับมือฉัน ให้หัวใจได้เต้นเป็นจังหวะนั้น ขอบใจนะที่เคยยืนข้างกัน
นี้ก็เป็นเวลา6 โมงนะครับก็ สนามสว่างเลยครับ เจ้าหน้าที่เขาเปิดไฟให้เรานะครับ เห็นชัดเลยโอ้โห คนเยอะเลยครับแต่เช้า
มาเห็นรถจอดอยู่นะเมื่อกี้ ไม่รู้ใช่รถแกไหมไปห้องน้ำก่อน
ในช่วงเวลาเช้าๆโอ้มาแล้วเหรอครับ เขาก็วันนี้วิ่งไป5 กิโลนะครับก็ วิ่งคลายเส้นนะครับ ไม่อยากวิ่งเยอะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยวิ่งเยอะอีกทีหนึ่ง เพราะว่ายังเจ็บอยู่นะครับ ก็ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ นักวิ่งกันนะครับ นักฟุตบอล เนม่า
เอ้ยไปเร็ว ไปเร็ว
เนม่าเนม่า โอ้ลูกนี้รับเกิดไม่ได้ เนม่าจูเนียร์ครับ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม เอาไหม เออ
โอ้แน่นอนเลย
เอาไหม
อีกครั้งครับโอ้ เรามาเจอนักวิ่ง ดาบไก่นะครับทีมดาบไก่โอ้
นี่แหละครับแน่นอนครับวันนี้ผมได้เกียรติทีเด็ดมาช่วยลากครับ
อากาศสดชื่น แสงอัสดง หมอ
สวัสดีค่ะ
หมอปีนี้ลงแข่ง50 โลใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ลงเหรอ
ไม่ลงค่ะ
อ้าว ทำไมอ่ะ แล้วหมอจะย้ายแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อหมอย้ายเมื่อไหร่ครับ
ยังไม่มั่นใจ วันที่แน่นอนค่ะ ต้องรอสำนักอนามัย
โอเค ลงหมอลง20 โลนะ ปีนี้25 โล
ลง เทรลยังไม่ลงค่ะแต่ว่า
เอ้า
มีลงมาราธอน
เคยเห็นหมอลงอยู่นะวิ่งเทรลผมดูอะไร
หมายถึงว่าเคยลงเทรลค่ะแต่ว่าปีนี้ มีแผนลงมาราธอนค่ะ
อ๋อเปลี่ยนสาย
ฮะ
เปลี่ยนสายใช่ไหมฮะ ที่หาดใหญ่หมอ
ไม่ใช่ค่ะลงบุรีรัมย์มาราธอน
บุรีรัมย์โอเคครับ โอเค มาแล้วครับ ทีมอะไรครับเนี่ย
นี่สัมภาษณ์เยอะๆเนอะสัมภาษณ์คนนู้นเยอะ
วิ่งไม่จบขึ้นมาทำยังไงล่ะ
เมื่อวานผมเห็นหมอไปวิ่งนี่วิ่ง
เมื่อวาน
วันอาทิตย์อ่ะ
วันอาทิตย์ใช่ค่ะวันอาทิตย์วิ่งอยู่
3 คน
อ๋อใช่ใช่วันอาทิตย์วิ่งอยู่ค่ะ
ใช่ไหม โอเค
ซ้อมมาราธอนเนี่ยแหละค่ะ
ผมหมอไม่น่าย้ายเลยอ่ะ เสียดาย
วันนี้พี่วิ่งไปกี่โลแล้วคะพี่
5 โลครับ
อ๋อโอเค
เพิ่งหัดวิ่งอ่ะ
สุขภาพ
เพิ่งหัดวิ่งเพราะว่า สุขภาพไม่ดี
อ่า
จะ 99 กิโลแล้วหมอ
อ๋อ
จะ100 โลแล้ว
ถ้าอยากลดน้ำหนักอ่ะเก๋ว่า วิ่งลู่แล้วเดินชันไม่ต้องวิ่งก็ได้เดินเดินเร็วแล้วก็
อ๋อ
เดินชันชัน มันจะลดน้ำหนักเร็วกว่าวิ่งแบบเนี้ยค่ะ
อืมไม่ถึงวิ่งวิ่งช้าๆ ใช่ไหม
ใช่ก็คือเดินก็ได้ค่ะเดินเร็วเดินเร็วแต่ว่าเดินที่ชันชัน
อ๋อ
มันจะทำให้แบบหัวใจเราอะอยู่ประมาณโซนสอง
อืม
แล้วก็เป็นโซนที่ดึงไขมันอะมาเผาได้ดีที่สุด
อืม
พี่เคยเห็นมาแบบคนที่วิ่ง วิ่งอยู่เป็นปียังไงก็ไม่ผอม <laughs> เพราะว่าเวลาเราวิ่งแรงอะ ชีพจรมันพุ่งขึ้นสูงแล้วมันดึงกล้ามเนื้อมาใช้เยอะอะไรเงี้ยมันไม่ได้ดึงไขมันเป็นหลักอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าให้หัวใจเราแบบ
อ๋อ
เต้นแรงสักนิดนึงอยู่สักโซนสองอ่ะ มันจะเผาไขมันได้ดีแล้วลดน้ำหนักได้ดีกว่า
อืม
ถ้าอยากลดน้ำหนักนะไปเดินลู่เดินชันนะคะ เดินชันเดินเร็ว แล้วก็ตั้งหนังสักเรื่องนึงก็เดินไปเรื่อยๆชั่วโมงหนึ่งอยู่ว่าโอเค
อืม <laughs> โอเค
น้ำหนักลงไวมากค่ะ
ครับ
<laughs>
เฮ้ยหมอไม่น่าไปเลยนะ <laughs> ต่อไปก็จะเป็นรายการคุยกับนักวิ่งนะครับ เป็นไงบ้างครับวันนี้วิ่งไปกี่โล
โอ้มาวันแรกโดน
โดน
เคนยาเคน
อีลิก
<laughs> อีลิกเคนยาลากซะเหงื่อชุ่มเลยครับ
เคนยา กี่กิโลครับ
นี่10 กิโลครับผม
ฮะ
10 กิโล 10
20 อ๋อ10 กิโลตกใจ
15ครับ
15 กิโลนะครับ
15ครับมาตรฐาน
พี่เขายังเจ็บขาอยู่เลยนะ
อ๋อเขาเอาเนี่ย
ใช่ครับ
เดี๋ยว ได้ข่าวว่าต้องตามกลับไปตามเอาความหล่อคืนมา
ที่
ในป่า
ยา
ตอนนี้ค้างอยู่ในป่า
ค้างในป่านะ
ครับสองคู่หูคู่หาเฉียนหลงหงจินเป่า
นัดเดี๋ยววันหลังเราไปกันสองคนดีกว่าเพราะว่า
โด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 
พอไปกันหลายคนแล้ว คือเราไม่ได้วิ่งเลยอะ
นั่นแหละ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  นั่นแหละหัวใจก็หล่นหาย
ใจนี่ก็เกือบตายแล้วครับ
นั่นแหละนั่นแหละเอ๊ะ
พี่ไม่คิดจะไปบ้างเลยเหรอ
โด รนของ เขมรหรือเปล่า
โอ้นี่แน่นอนเลยมีโดรนด้วยครับ
โดรนของเขมรไหม
น่าจะเป็นของกัมพูชานะ
เขมร
ของพี่นั่นแหละ
กัมพูชา อ๋อโอเคโอเค เมื่อกี้เราคุยอะไรค้างกันไหมครับอ๋อไม่ผมไม่คิดจะไป
ก็จะชวนพี่ไปวิ่งเทรลด้วยไปต้มมาม่ากินกัน
อ๋อ อ๋อไม่มันเป็นอย่างนี้ครับ
ไอ้ยา ไปวิ่งเทรลไปเที่ยว
คือผมอ่ะเอาเครื่องมาวัดแล้ว ความหล่อไม่ถึง
อ๋อ
ความหล่อไม่ถึง
ความรอไม่ถึงหรอ
หล่อไม่ถึงมันยังขาดอยู่ประมาณสัก
ก็เลยไปไม่ได้ใช่ไหม
นิดนึงขาดอยู่แค่เนี้ย
อ๋อ
เนี่ยผมว่าจะทำยังไงจะได้ไปวิ่งเทรลก็เลยปรึกษาคนที่บ้านบอกว่า
อ๋อ
เดี๋ยวกลางปีนี้จะไปเกาหลี
ไปเกาหลีไปทำ
ไปทำหล่อ
ไอ้ยะ
กลับมา ไม่นะ
อันเนี้ยจำไม่ได้
ไม่นั้นวิ่งแถวไม่ได้ครับเพราะความหล่อไม่ถึง
อ๋อ
เห็นไหมที่พวกคุณไปอ่ะมีแต่หล่อๆสาวๆสวยๆใช่ถูกไหม
อ๋อใช่ใช่ ใช่ใช่
ถ้าผมเข้าไปนี่มันจืดเลยอ่ะเหมือนกับอะไรอ่ะผมอ่ะพระเอกเทวดาท่าจะบ้องอ่ะ เอ็ดดี้มอร์ฟี่ ถูกไหม
<laughs> พี่ก็เกินไป
นี่แหละคือมันเข้าแก๊งไม่ได้
พี่เกินไปพี่
มันเข้าแก๊งไม่ได้เอ็ดดี้มอร์ฟี่จะไปแสดงในภาคในป่าไม่ได้เพราะมันออกมาจากป่าแล้ว
ไม่ อ๋อไม่มันก็ไม่ถึงขนาดนั้น
นี่ผมมันต้องอยู่ในสังคมเมืองครับ
<laughs> อ๋อ
สังคมป่าต้องให้พี่หน้าหล่อ
ไอ้จ้ะ
กับพี่เบนออีกคนนึงอ่ะของโรงพยาบาลอ่ะ เบนอรู้จักไหมรู้จักเบนอไหมครับ
หัดวิ่ง รู้จักครับ
คนที่มีเขาแพะหล่อๆอ่ะใส่แว่นกับรถรู้สึกว่า5040เลยสักอย่างอ่ะ
อ๋อ
คนนั้นแหละแน่นอนเลยหล่อจัด
โอเคโอเค อ๋อ
หล่อตัวเทพเลย โอ้เทพ
อืมเดี๋ยวต้องเข้าป่าบ่อยๆละเออ
ดูขนาดถ้ายืด
ไหนยืดเส้น
ยังหล่อเลย ถ้ายืด
นี่เสื้ออะไรนี่ดู
เสื้อนี้ที่เขาตามหาอยู่แถวภาคเหนือ
อ๋อจริงเหรอ
<laughs> ตามมา
จำหายแล้วเหรอ
หัวหน้าแก๊งก็ตามหาอยู่
ทวงหนี้หนีมา2 ปีแล้ว
<laughs> วันนี้กุ้งไม่มาน่าจะลูกป่วย
อ๋อเออท้องเสีย
แอดมิดอยู่
ไม่ ลิเวอร์ชนะ ลิเวอร์ชนะขาดด้วย
โหลิเวอร์ชนะอยู่แล้ว
โลโบโลโบ
เห็นว่าจะซื้อลาวดิ
เสื้อละ
มกรานี่
คือใคร
ทุ่มเงินอีกเท่าไหร่ร้อยเกือบ200 ล้าน
อีซักสอง
ซื้อใครไม่รู้
อีซักหนึ่งอีซักสอง
รวยเยอะรวยจัดอ่ะลิเวอร์พูล
อ๋อแล้วแมนยูที่ไปกู้เขา
ไม่ไม่ใช่ ลิเวอร์พูลจะซื้อให้แมนยูแมนยูซื้อไม่เป็นมากูซื้อให้มึง
แมนยูไม่มีเงิน
เออ
เอามึงเอาไปใช้ มึง
แมนยูเวลาซื้อจะซื้อเกรด B B บวกประมาณนี้จะไม่ซื้อเกรด A เพราะว่าเงินไม่พอ
ไม่ใช่มันไม่
ไม่เลยแมนยูเขาประเภทประกันชั้นสองบวก
ใช่
ซ่อม
อยากได้ตัวหลักแต่ว่าไม่มีใครมา
มันก็มีแหละ
เออ
คือไอ้ตัวหลักอะมันจะซื้อแหละแต่เพื่อนไม่มา
นะ มันมาแหละแต่มันแพงหน่อยบริหารก็ไม่ค่อยอยากจะจ่าย
และไอ้ที่จ่ายนี่คือถูกแล้วเหรอ
ก็ซื้อกลางๆไง B บวกไง
กลางๆแล้วนะ
B บวกไง
ออนต้นอะไรนะ อะไรนะ ที่ย้ายไปอยู่
ตัวนั้นตอนแรกจะมาแมนยูแล้วแต่ว่าผู้บริหารไม่เอาไปกินข้าวกับ ไอ้นี่แล้วนัดไปกินข้าวกับอโมรินเล่า
อ๋อ
อืม
ส่วนเป็นโย่ใช่ไหม พอกินเสร็จปุ๊บเอาไม่ซื้อ ก็เลยพอครั้งนี้มันก็ไปแมนซิตี้เลย มันก็คงโมโหมันกันแหละอย่า นี่
นี่คือข่าววงในใช่ไหม
insider ข่าววงใน insider ผมเป็นนักข่าวอยู่ที่อังกฤษ
อ๋อ tier หนึ่ง tier สอง tier สาม
รู้สึกจะเป็น tier ไกลๆอ่ะ
เทียไกลๆเทียไกลๆเออ
เทีย10 เทีย10 นั่งเทียนนั่งเทียน โอเคโอเค
แต่ว่ารู้สึกว่าช่วงนี้ไอ้เสือนี่มันดุจริงเลยนี่หักเขี้ยวเสือดีกว่านะ
เสือโหดจริง เสือโหดจริงๆเลย
หักเขี้ยวเสือหน่อยดิ
โอเคโอเค7 โมงแล้วไปรับลูกก่อน
ไป
โอเคครับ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 
ได้เวลาได้เวลา
นอกจากเป็นวิ่งเก่งแล้วครับยังยกของเก่งอีกนะครับ
ยกเก่งยกเก่ง วิ่งเก่งอย่างเดียวไม่พอยกของเก่งด้วยเราต้องเล่นฟิตเนสเล่นกล้ามแขนด้วยเห็นไหม
ยกของเก่งด้วยโอ เคครับ อันนี้คืออาชีพหลักของ พี่ไก่กับอรุณนะ โอเคครับโอเค โอเคครับก็วันนี้บทความสำเร็จนะครับวิ่งไป5 กิโลนะครับโอ้แถมยังเป็นเฟส7อีกต่างหาก อาการเจ็บเท้าปวดขาหายไปหมดเลย โอ้โห มหัศจรรย์จริงๆตอนแรกนี่แทบจะเดินไม่ไหวขึ้นบันไดไม่ได้เลย ไปวิ่งทีเดียวหายหมดเลย โอเคครับ เจอกันนะครับครั้งหน้านะครับ